สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมได้ซื้ออุปกรณ์ วัดไฟนะครับ ซึ่งมันสามารถวัดไฟ DC AC ได้นะครับ ในราคาไม่ถึงร้อยบาทนะครับ ห้าหกสิบบาทมาจาก ร้านอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ร้านอะไรสารพัดอย่างนะครับ ตัวนี้มัน มันผมดูแล้วมัน มันสะดวกกับการพกไป ไปใช้งานนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา พก เอ็มมิเตอร์ ตัววัดมิเตอร์นะครับ มัน มันใหญ่นะครับ ดูจากรายละเอียดนะครับ จริงๆผมอ่านไม่ออกสักตัวนะครับ คือมันภาษาอังกฤษบางตัวเราก็อ่านออกพอเข้าใจนะครับ เด็กอีกภาษาก็ภาษาจีนนะครับ ไม่รู้เรื่องเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูว่า มันจะทำอะไรได้บ้างนะครับ วัด ไฟ AC.DC อย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาลอง ไปพร้อมๆกันนะครับผม ต้องดูเอาจากรูปภาพนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าผมซื้อมาผมกะว่าถ้าเกิดเราไป เช็ค ปั๊มเครื่องสูบนมสูบน้ำนะครับ ที่นาอะไรประมาณนี้นะครับ เรา พกติด กล่องเครื่องมือนะครับ มันสะดวกง่ายกว่านะครับ ตัวนี้มันก็ไม่ไม่ได้ใช้ ถ่านไม่ได้ใช้เบ็ดนะครับ ดูแล้วมันไม่มีจุดที่จะเปลี่ยนถ่านเปลี่ยน ต้องใช้เบ็ดหรือต้องใช้ก้อนถ่านอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวมาทดสอบด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็ต้องขอ ศึกษาดูก่อนนะครับว่า มันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองทดสอบกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็ ต่อปลั๊กไฟมาแล้วนะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะวัดยังไง ตกใจเลยนะครับ ไม่คิดว่าไฟมันจะสว่าง สว่างแรงขนาดนี้นะครับ มันขึ้นไป สองร้อยยี่สิบ สองร้อยสี่สิบ โวลต์เลยไฟนะครับ ถ้าไฟขึ้นไปกี่โวลต์มันก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ โดยคร่าวๆนะครับ ไฟติดแรงมากครับ สองร้อยยี่สิบ เอ ซี นะครับ ตัวนี้ไฟฟ้าบ้านเรานะครับ เช็คได้สบายๆเลย นะครับ ว่ามีไฟไฟมาหรือเปล่า กี่โวลต์ คร่าวๆนะครับ มันขึ้นถึง สองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะเอามิเตอร์มาวัดเทียบดูกันอีกทีนะครับ ตอนนี้ก็ มีก้อนเบ็ดนะครับ ก้อนถ่าน มาเช็คดูด้วย ตัวนี้นะครับ ไฟมันอาจจะ ไม่ค่อยเต็ม ไม่ค่อยมีไฟแล้ว มาดูกันว่าจะเช็คได้วัดได้หรือเปล่า นะครับ เดี๋ยวเอา มิเตอร์มาวัดเทียบด้วย ตอนนี้ก็ลอง เหมือนไฟไม่ค่อยมีนะครับ มันติดนิดเดียวลีๆนะครับ ไฟน่าจะอ่อนนะครับ ดี ซี นะครับ ก้อนถ่านเป็นไฟ ดี ซี ไฟกระแสตรงนะครับ ไฟมันอ่อน มันติดลีๆนะครับ ลีๆอยู่ดวงเดียวนะครับ ลองอีกก้อน อีกก้อนก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวต้องเอา ตัวมิเตอร์มาวัดดูก่อน มาเช็คดูก่อนว่ามันมีไฟหรือเปล่านะครับ ครับสำหรับเครื่องนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะวัดทั้งไฟ AC นะครับ AC นะครับ ไฟกระแสสลับประมาณนี้ แล้วเราก็มาวัดไฟ DC ไฟกระแสตรงได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องไปปรับไปปรับเข็มนะครับ เหมือนมิเตอร์นะครับ เพราะว่ามิเตอร์มันต้องไปปรับว่าจะวัดกระแสตรงไฟกระแสตรงนะ ไฟกระแสสลับนะ มันต้องมามาปรับให้ถูกต้องนะครับ ไม่ไม่อย่างนั้นมันก็จะช็อต แต่ตัวนี้สามารถที่จะวัดทั้งกระแสตรงและกระแสสลับได้เลยนะครับ โดยไม่ต้องตั้งตั้งค่าอะไรนะครับ ก็โอเคนะครับ เครื่องนี้ก็ถือว่าผ่านใช้ได้ครับผม
เป็นเครื่องอะไรดูเอาเองครับ ใช้งานได้แปดในหนึ่งเครื่อง